โอ้ยบ่าวตำอยากพอจังสี่แล้วมันเห็นบ่เห็นครับ ชั่วนี่ เห็ดพึ่งโอ้ยผึ่งนกยุงครับขาบักเงา <laughs> ฝนตกใส่ลายมือลายก็อยากเปื่อยนะครับเห็ดอะไร บ่มีแดดจักมือแล้วครับนี่ <laughs> ป้าโถใหญ่คักใหญ่แน่ครับ กำปั่นบ่ซ้ำอีกแล้วครับ บาน <laughs> ป้าโถ สองดอกงามๆเลยครับเจออะไรเจออะไรเหลืองๆครับผมอุ้ย เกินคำว่าสะอ่อนนะครับเนี่ย เหลืองไปแบบนี้เลยครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีกันเป็นอีกรอบที่สองนะครับผมเจอกับบ่าวตั้มคือเก่านะครับอยู่ที่ดอยเดิมครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับหลังจากที่กระตาแรกเต็มไปแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกกระตาหนึ่งครับผม เจอหมูเห็ดแล้วครับนี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกครับ อี พี สองนี่บ่าวตั้มสีได้เต็มกระตาคือเก่าบอนะครับ มาตามลุ้นเห็ดก่อแดงนำกันเด้อครับมื้อนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับผม เจอหมูแรกเข้าไปโอ้ย สามดอกครับมื้อนี้งามๆเลยครับดอกบักใหญ่ นี่ครับ ยังหันเบิดครับขามขอนมาทางนี้ครับ นี่ครับอีกสามดอกครับ เนี่ย งามๆเลยครับ นี่ขอน ที่แรกบ้าวดำเห็นดอกนี้ครับนี่ ดอกมันเปื่อยๆกันเลยลงมาเบิ่งครับ ไปเดี๋ยวเก็บกันเลยครับ ลุยกันเลยครับ เจอแล้วบอลอซาครับโอ้ยดีใจแห้ง ดอกใหญ่ๆจังสีเนาะเป็นตาสะอ่อนครับ ดูนะ นี่ดอกนึงครับ เป็นจีจีโอ้ยโอ้ยหู <laughs> นี่ครับ ตรงนี้สามดอกครับผม จุ่มนี้ก็มีอยู่สามดอกครับจุ่มนี้ โอ้ยบ่าวตำอยากพอจังสี่แล้วมันเห็นบ่เห็นครับ อืมคือออกยากแค่ดอกนี้ นี่ครับอยากพอจุ่มจุ่มสี่ครับงามครับ คอตั้งบ้าครับค่ะนี่ เบิ่งความสั้นไปแล้ว <laughs> คุณนะ เบิ่งในกล่องอาจจะบ่สั้นครับ เบิ่งแน่นี่ ไม่นอนอยู่เทิงคุณ <laughs> อยู่เทิงคุณครับ โอ้ยฝนกระตกลิ้น เดี๋ยวผมสิแพทย์ในเบอร์พูดอะ ความสั้น ไป ขึ้นไปครับ ดูยางเดียวเข้ามาเนี่ย เจออีกแล้วครับเจออีกแล้วครับ ไปปีนดอยขึ้นไปเบิ้งครับผม นั่นครับเห็นแดงๆมาครับ โอ้ยโมโหว่าสิมีหมู่วะ อยู่กลางเดินเลยครับนี่ ป้าโถจุ่มนี่งามครับ คันใดจังสี่เบิดบ่ว่าแล้วครับนี่สะอ่อนแห้งครับนี่ นำเลยครับ ชั่วนี่ ปาดตีนกัน นี่ครับ สวยๆเลยครับผมป้าโถ ผ่านอีกแล้วครับ โอ้ยจนเปีย อยากเก็บดอกใหญ่ๆนี่ก่อนเลยครับผม <laughs> ป้าโถใหญ่คักใหญ่แน่ครับ กำปั่นบ่ซ้ำอีกแล้วครับ นี่ครับ มาครับท่านผู้ชมครับมาเจอของดีแล้วครับผม สูงสุดของดอยนะครับเกือบฮอด ท้องฟ้าแล้วครับนี่ นี่ครับ เจออะไรเจออะไรเหลืองๆครับผมโอ้ย เกินคำว่าสะอ่อนนะครับเนี่ย เหลืองไปแบบนี้เลยครับผม เนี่ยเดี๋ยวสิขยับออกมาให้เบิ่งครับผม นี่ครับ โอ้ยจักดอกนี่ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งเนาะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้าสาว เก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าดอกครับผมมองนี่โอ้ยสุดยอดครับ ขออนุญาตเอาไข่มันก่อนเลยครับ มาเจอเห็ดละโงกเดือง <laughs> มูเถียวครับ งูหัวใจเลยครับ เห็ดละโงกเหลืองเราจิเปื่อนเนี่ยหรอกครับมันบ่ค่อยเยี่ยมปานใด สองไข่แล้วครับโอ้ยสุดยอดดี ฝนกระตก โอ้ยเห็ดจังไหนจังสีงามเนาะท่านผู้ชมครับ ดำปื้อๆอยู่ นี่ อยู่สันเขาเลยครับนี่นี่คือดอยที่แบบสูงที่สุดจนสิฮอด ถ้าแม่นนั่น ประเทศนอกก็แม่นเทือกเขาเอเวอเรสต์หยังเพิ่นปุ่นครับ <laughs> สูงแฮง สูงคักอีหลีครับ กีบกันยาวๆครับบาทนี่ โอ้ดำครับ บาทนี่ไหมจุ่มนี่ มีแต่จุ่มงามๆ ถ้ามาพอไว้ก็นี่ก็สิบ่ทันบานเนาะครับ เก็บกล่องไว้นี่ก่อนครับ กระตาที่สองบาวจะมีหอดเห็ดระโงกเหลืองเด้อครับ กระตาแรกมันเห็ดกอแดงเห็ดกอหลวงครับ นะ เก็บแล้วง่ายบ่บุ บักหลายนึง พูดอ่ะโอ้ยเทียละสอง นี่ครับเทียละสองเอาลวด เกิดคักเกิดแน่ ยังว่าเสียดายเสียดายเนาะท่านผู้ชมเนาะคัน มาพอช่วงอัน มันเป็นไข่เนาะมาเป็นจุ่มสีงามอยู่ครับ นี่มาพอมันเป็นดอกเบ่ล่ะบานเบ่ล่ะ แสดงว่า บ่มีคนขึ้นมาโดนแล้วเด้ครับนี่ จนบานปานนี่ โอ้นี่ดอกน้อยๆนี่ โอ้คือเปลี่ยนแต่เนาะเลยครับ นี่ครับเอาขึ้นแบบนี้เลย <laughs> โอ้ยเนี่ย โอ้ยหักซ้ำ นี่ ดอกนี่หักซ้ำครับ ถิ่มแห้งหลายจนหักครับโอ้ยเหลืองอารามเก็บใส่กระตาเป็นบางส่วนแล้วครับผมเนี่ย สุดยอดครับ เห็ดพึ่งโอ้ยผึ่งนกยุงครับขาบอกเงา <laughs> เงาครับเงาแน่ครับผม จุ่มนี่มองงามครับอยากเปื่อยแล้ว บ่เปื่อยดอกครับแข็งอยู่แต่ว่ามันแข็ง เป็นจังไงบ่คือจังเอียงจอนี่ครับเนี่ย เจออีกสองจีครับผม สองจุ่มงามๆเลยครับนี่ นี่อีกดอกหนึ่งครับน้อยๆหนึ่งดอกนี้ โอ้โอ้หักซะเนาะ จีบเอาจุ่มนี่ จีน้อยๆนี่ก่อนครับโอ้แข็งครับเนาะจีนี่เนาะ โอ้ยหักซ้ำ โอ้ยเสียดาย จิ้มแห้งโพดหักเลย <laughs> ดูเลิก นี่ครับ หักเลย <laughs> กำลังเป็น ท่านมีดอกอยู่ครับเห็ดเผิงนกยุง <laughs> นี่ครับ ปอเห็ดไข่อีกแล้วครับ นี่โอ้ย ยังเป็นจุ่มเลยครับมึง บ่อเห็ดเผิงแง่ครับสองดอกอยู่น้ำกันเลยครับ อ๋อตัวเห็ดมันปูนี่ใช่ป่ะดอกใหญ่เลยครับ อืมมุนเบิดเลย นี่สองดอก ครับ จุ่มนี้เราบังก้อนหินอยู่ อืม หิวข้าวหิวน้ำนะครับ เที่ยงบ่ายไปแต่ที่นี่ครับ โอ้ยเป็นตาสะอ่อน อีกสองดอกฟ้าตัว นี่ว่าแม่นเฒ่าแล้วบ่เนี่ย มันรุ่นครับว่าสิได้บ่ อ้าตัว นี่ ก็ถือฝนครับแข็ง ก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าแห้งเปื่อยแล้วครับนี่ โอ้ย คือเปื่อยคักเปื่อยแน่แต่ถือฝนเนาะ นี่ป้าตัว สองดอกใหญ่ๆเลยครับเห็ดมันปู อาจสิบ่งามปานใดครับมันถือฝนนะครับนี่ครับนี่ครับ ฝนตกใส่ลายมือลายก็อยากเปื่อยนะครับเห็ดอะไร บ่มีแดดจักมือแล้วครับนี่ อืม นี่ นี่ครับโอ้ยสามสี่ดอกครับตรงนี้ครับ จีเห็ดดินครับงามๆอยู่ บานใหญ่เลยครับ ฝนกระตกแห้งครับ ลิ้นอยู่ว่าสันเปียกเบิดเลยครับเบาดำก็ได้ นี่ครับ อ๋อ อันนี้เปื่อยทั้งขางเลยโอ้ยเสียดายแห้ง ได้สีกหนึ่ง <laughs> ลุยเลยครับ อาโถ ส่วนสิพ่อจีจังสี่นี่หายากกว่าตัวครับ <laughs> ปาดโถ สองดอกงามๆเลยครับ ปาดโถดอกใหญ่ครับใหญ่แน่ครับ มื้อนี้หมานแต่เฮ็ดบานอีหลีครับมื้อนี้ จูมบ่ค่อยเห็นนะครับ ดูนะครับใหญ่ครับอีหลี ใหญ่กว่ากำปั้นคือเก่าครับ เห็ดระโงกขาวครับผมนี่ นี่ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกันนึงครับผม สูงมาสูงจนขึ้นมาพอมองอัน คนอีสานเพิ่นเอิ้นห่างนะครับเนาะนี่ ห่างนางยิงสัตว์ครับนี่ ดอยสูงนะครับผมนี่ นี่ก็เป็นต้นไต้ครับที่อยู่ข้างๆนี่ห้อยเพิ่นบากเอาอยู่นี่ นี่คือดอยสูงสุดเลยครับนี่ ฝนก็ตกลิ่นๆครับ เห็ดก็พอได้อยู่ครับเห็ดกอครับมื้อนี้ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่ง กระตาที่สองครับว่า ได้หลายบ่นะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกระตาที่สองครับผม ว่าหมานส่ำใดครับ เป็นเห็ดระโงกเหลืองซะส่วนหลายครับ ยี่สิบสามสิบดอกครับหมู่เดียวเต็มกระตาเลยครับ นี่ก็เห็ดแดงที่เฮาพอที่แรกนะครับ นี่ครับสิมีจุ่มครับกระตาที่สอง กระตาแรกนี่บานบักคักเลยครับ ตอนนี้ก็ บ่าวดำสิขอตัวกลับบ้านแล้วครับได้สองกระตาแล้วเมื่อแล้วครับบัดนี้ <laughs> ต้องหาทางอวยแล้วครับผม เพราะว่ามันใกล้สิเที่ยงบ่ายไปแล้วครับฝนก็ตกลิ้นครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวตั้มนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจากกันไปส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ